นั่งรถแดงเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ไปเติมของที่แมคโครกันจ้า ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สวัสดีปีใหม่นะคะ อาจจะมาสวัสดีช้าหน่อยนะ เพราะว่าปีใหม่ของทุกคนเป็นยังไงไม่รู้แต่ปีใหม่ของปุ่นนี่ก็คือร่างแทบแตกค่ะ <laughs> ยุ่งมากๆเลยนะ และที่เห็นนั่นรถแดงแล้วก็แบกของไปเต็มพิกัดขนาดเนี้ย เป็นเพราะว่ารถปุ่นเสียนะคะ และรอบนี้ถ้าจะยาวอีกหลายเดือนกว่าจะได้รถเลยนะทำให้การลงดอยเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องคิดหนักในแต่ละครั้งนะคะ ว่าต้องคุ้มค่ากับค่ารถนะ และนี่ก็คือสภาพการไปเติมของที่ดอยสะเก็ดช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา เรียกว่ารถพ่วงพุ่มพวงได้เลยนะ <laughs> แบกของแบบเหนื่อยมาก ต้องเอาของใส่กระสอบแล้วก็พกมาแบบนี้นะคะ ทุกคน คือทั้งร้อนทั้งเหนื่อยทั้งแบกไอ้กระสอบที่เห็นนะเป็นสิบโลเลยนะ แต่ละอันเนี่ยทำไงได้คะของสดของใช้หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันหาข้างบนดอยไม่ได้นะ มันจำเป็นต้องลงมาในเมืองเพื่อแบกขึ้นไปแบบนี้ละค่ะ และในคลิปที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือเป็นภาพบรรยากาศก่อนที่จะเข้าช่วงปีใหม่เนาะปุ่นก็ต้องลงมาในเมืองมาในแมคโครเพื่อที่จะตุนของให้ได้เยอะที่สุดเนาะหลังจากเอาผ้าไปอบที่ดอยสะเก็ดมาแล้วนะคะ ก็แวะเอาถังแก๊สไปเติมเปลี่ยนนะ แล้วก็มาแวะทานข้าวก็ชวนพี่คนขับรถมาทานด้วยกันนะคะข้าวมันไก่ในเมืองนี่อร่อยชื่นใจมากๆรีบตุนเก็บพลังไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ต้องแบกของอีกเยอะมากๆวันนี้เนี่ยซื้อเยอะแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันจ้าว่าวันนี้บิลจะออกที่ราคาเท่าไหร่ มาถึงก็รีบโกยของที่ต้องการนะคะ แต่มาเห็นอู้ช่วงปีใหม่เนี่ยแมคโครของน่าเดินมาก มีแบบของใหม่ๆ เก๋ๆเพียบเลยนะคะ อย่างพวกกล่องจุ่มอะไรแบบเนี้ยก็เต็มเลยนะโอ้โหเดี๋ยวนี้แมคโครนี่แทบจะมีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยนะคะ ก็เรียกว่าเดินเพลินมาก ยิ่งใครจะหาของไปจับฉลากเนี่ยโอ้โหมีให้เลือกเยอะหลายรูปแบบจริงๆของถูกๆจัดราคาโปรดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ พูดถึงเรื่องช่วงปีใหม่อะปัญหาถาโถมเข้ามาสารพัดทำปุ่นจิตตกร้องไห้ไปหลายวันนะคะ คือมันทั้งความเครียดสะสมการไม่มีรถเนี่ยมันทำให้รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเราขาดขาไปเลยทุกคนคือมันไม่มีอิสระในการที่จะแบบไปซื้อของไปทำอะไรเลย แล้วก็ทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดปุ่นก็เลยรู้สึกแบบเครียดมากๆนะคะ กับช่วงที่ผ่านมา ก็เลยเป็นสาเหตุที่หายไม่ได้อัพคลิปมาหลายวันนะคะ ทั้งเหนื่อยแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างด้วย แล้วก็ช่วงนี้เจอปัญหาเรื่องลูกค้า cancel ห้องมา cancel กระทันหันเอาเช้าวันที่จะเข้าพักเลย อยู่หลายเคสนะคะ ซึ่งลูกค้ามัดจำมาแล้วก็อยากขอเงินมัดจำคืน ซึ่งทางเราก็เข้าใจและเห็นใจนะคะ กับปัญหาที่ลูกค้าจะมีธุระกระทันหัน แต่ว่าอยากให้ลูกค้าเข้าใจทางเราด้วยว่าทางเราก็เสียโอกาสเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีลูกค้าทักมาถามหลายราย ซึ่งเราก็ปฏิเสธไปตลอด เพราะลูกค้ามา cancel เอากระทันหันทำให้เราไม่สามารถหาลูกค้าใหม่ได้ทันภายในวันนั้น ก็ทำให้จากที่จะต้องได้เงินเต็มจำนวนในค่าห้องของห้องที่ถูก cancel ไป ก็กลายเป็นว่าห้องว่างไม่มีคนมาพักต่อนะคะ ซึ่งทางเราก็เสียโอกาส ทางลูกค้าก็เสียโอกาสก็คือเข้าใจนะคะ แต่ก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจทางเราด้วยนะคะ ซึ่งก่อนจองเนี่ยก็ได้มีการแจ้งลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ว่าการมัดจำเนี่ยไม่สามารถเลื่อนวันเข้าพักได้ แต่หากลูกค้าชำระเต็มจำนวนสามารถเลื่อนได้ค่ะ เมื่อก่อนก่อนที่จะมาทำรีสอร์ทเนี่ยปุ่นก็ไม่เคยเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังต่างๆนานาแบบนี้หรอกนะคะ แต่พอได้มาทำจริง ๆ ได้เห็นปัญหาหลากหลายอย่างเนี่ยก็ทำให้เข้าใจและเห็นใจผู้ประกอบการรวมถึงลูกค้าด้วยนะคะ จริงๆว่าเหรียญมันมีสองด้านเนอะมันก็ต้องมองทั้งสองมุมนะคะแถแรมวันนี้ก็คือ สี่ห้ารถเข็นเบาๆนะคะโอ้โห
อันนี้ยังไม่รวมเบียร์นะคะ หมื่นแปด หมื่นห้านะคะอ่า
แทนแทนแทนวันนี้เลขที่ออกหมื่นแปดจ้า <laughs> แทบหงายหลังเงิบ อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะ ไม่รวมค่ารถค่าของอื่นๆ อีกจิปาถะที่แบบลงมาในวันนี้คือแบบว่าบอกเลยว่าอ่วมมากค่ะ <laughs> ลงมารอบนึงเนี่ย ก็เลยทำให้รู้สึกว่าจะซื้อของทีเนี่ยต้นทุนแฝงมันเยอะมากนะ ยิ่งอยู่บนดอยไม่ได้อยู่ในเมืองเนี่ย อะไรมันก็เป็นต้นทุนไปหมดนะคะ และอยากบอกว่าของที่ทุกคนเห็นเยอะๆแบบนี้คืออยู่ได้ไม่กี่วันเองนะ ก็ต้องลงมาเติมขี่รถมอเตอร์ไซค์ลงมาแบบที่ทุกคนเห็นในต้นคลิปอะคือของหมดไวมาก อย่างในคลิปวันนี้นะคะ ก็คือแบบว่าแบกกันแบบว่าเรียกว่าไม่มีที่วางขาเลยนะ แบกกันจุกๆฉ่ำๆไปเลยจ้า จากนี้ไปการลงมาซื้อของก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ที่มีรถขับลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ก็มันก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายอีกแบบนึงนะ ทุกการทำงานในการทำงานมันก็มีปัญหาทุกทุกอาชีพนะคะ อย่างอันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นบททดสอบนะ ถ้าเราผ่านมันไปได้ทุกอย่างมันก็ง่ายหมด ยังนั่งคุยกับเจอยู่เลยนะคะ ไม่มีอะไรที่เราสองคนทำไม่ได้จริงๆเนาะ <laughs> ถ้าใครมาเชียงใหม่ช่วงนี้อย่าลืมนึกถึงเรานะคะ เฌอธารโฮมสเตย์ที่พักติดลำธารใกล้แม่กำปอง แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่นะ อยากบอกว่าช่วงนี้อากาศโคตรดี บางวัน สิบเอ็ด องศาในช่วงเช้านะ แล้วก็อากาศดูเหมือนจะเย็นลงเรื่อยๆด้วยนะคะ ลูกค้าที่มาพักกับเราช่วงนี้บอกเลยช่วงกลางคืนถึงเช้านี่ไม่ต้องงอแอร์เลยนะคะ อากาศหนาวเย็นฉ่ำสดชื่นมากๆเลยนะ และที่นี่ก็มีน้ำในลำธารตลอดทั้งปีด้วยนะคะ แพ็คกระเป๋าแล้วมาพักผ่อนกับเราเยอะๆนะ